กิจกรรมเดือนเมษามีอะไรบ้าง สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็ กิจกรรมของเดือนเมษานะฮะประกาศมาแล้วก็ผมทำเป็นข่าวลงไปแล้วนะครับแต่ว่า มันยังไม่มีรายละเอียดชัดเจนอะไรเท่าไหร่นะครับต้องบอกแบบนี้ไว้ก่อน นะครับคือมันยังเป็นกิจกรรมกว้างๆเดี๋ยวกิจกรรมจะเริ่มจริงๆวันที่1เมษาเนี่ยนะครับ ก็จะมาพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้จะน่าจะมีประกาศนะครับแล้วผมจะมาสรุป กิจกรรมไอ้อะไรนะ April Fool Day หรือว่าเมษาหน้าโง่อีกทีหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าวันที่1นะฮะ เมษานะฮะเป็นต้นไปนะฮะจนถึงเดือนหน้าเนี่ย พฤษภาเนี่ยนะครับ เวลาเราทำ quest ครบ7วันนะฮะจะได้เป็นมาโลวักอาโลล่าตัวนี้ใช้งานดีนะ ฮะเก็บไว้ด้วยนะครับ PVP 1,500 ลีก 1,500 นะฮะเก่งมาก นะครับแล้วก็ New Adventure Sync Widget นะครับ ก็จะ เขาเรียกอะไรอ่ะจะพร้อมสำหรับ Android นะฮะก็จะมีการอัปเดตในเวอร์ชัน 0.233 นะฮะใครยังไม่ได้อัปเดตก็รอไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็อันนี้ผมทำคลิปไปแล้วนะก็คือสามารถเอาดึงไข่มาวางไว้ที่ หน้า อะไรนะหน้าจอได้นะครับ แล้วก็ raid นะครับ บอสนะฮะจะมีการสลับสับเปลี่ยนนะครับก็ตัว Tapu Lele เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ถึงวันที่5นะ อีน้องชมพูเนี่ยนะ จะอยู่ถึงวันที่5นะครับแล้วก็วันนี้จะมี raid อาวด้วยผมไม่แน่ใจผมจะว่างหรือเปล่านะ ถ้าว่างเดี๋ยวมาตีด้วยกันนะครับ แล้วก็พอหลังจากวันที่5นะฮะ10โมงนะฮะก็จะเป็น ทันโดลัสนะครับร่างสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับจนถึงวันที่12เลยนะครับแล้ววันที่6จะมี raid อาวช่วง6โมงเย็นนะครับ ทุกวันพุธเนาะจะมี raid อาวสลับสับเปลี่ยนกันไปแล้วก็เทปูบูลูนะครับ ก็จะเริ่มวันที่12 10โมงนะฮะจนถึงวันที่26นะครับจะมี raid อาว2วันนะฮะ วันพุธที่13กับวันพุธที่20นะครับเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมมาสรุปอีกทีว่าจะตียังไง นะครับ แล้วก็แลนโดลอสตัวนี้เจ๋งนะฮะเอาไป PVP ได้ นะฮะก็แลนโดลอสนะฮะจะเริ่มวันที่26 10โมงนะฮะจนถึงวันที่3นะครับนี้ raid เอาจะมีวันที่27นะฮะส่วนเมกาก็เป็นเมกาชาลิซาร์ดวายนะฮะ สำหรับคนที่สงสัยนะฮะตีตัวเมกาไม่ได้เมกานะครับได้แค่หินนะฮะได้พอตีเสร็จมันจะกลายเป็นตัวธรรมดานะครับ แล้วก็ เมกาแมกเนติกนะครับ Mega ไม่ค่อยมีคนสนใจเนาะ <laughs> นะฮะ25ถึง5จะเป็นชาลิสาดวายนะฮะ แล้วก็แมกเนติกจะเป็นวันที่5ถึงวันที่12นะฮะ แล้วก็เมกาพีเจียดนะครับ12ถึง29แล้วก็วันที่29ถึง3เมษาเนี่ยนะฮะ จะมีเซอร์ไพรส์ฮะ ไม่รู้ตัวอะไรจะมาเป็น Mega นะฮะ ลองมาเดากันได้ไหมตัวไหนเอ่ยที่จะมาเป็น Mega นะครับ ผมก็ไม่เดาอะเพราะผมไม่ค่อยตีตัว Mega อยู่แล้วครับ ตอนนี้สะสมหิน Mega ได้เยอะกว่าคนตีอีกมั้งฮะ นะฮะทำ quest เอานะฮะเสร็จแล้วก็ Spotlight Hour นะครับ ก็คือทุกวันอังคารนะครับ ทุกวันอังคาร6โมงจนถึง1ทุ่มนะฮะจะเป็นเหมือน mini Community Day นะฮะก็คือจะปล่อยโปเกมอนตัวเดียวทั่วโลกเลยนะครับ วันที่ 5 นะครับ จะเป็น Stunky ครับ ตัวนี้ PVP ได้นะครับ จะได้ candy 2เท่าจากการลบโปเกมอนนะครับ แล้วก็ บันเนลบีนี่นะฮะวันที่ 12 นะอังคารที่ 12 ตอนนี้มี shiny นะครับ ผมยังไม่มีเลย โบนัสจะได้ XP 2 เท่าจากการ EVO นะครับหรือการพัฒนาร่างนั่นเองนะครับ แล้วก็วันอังคารที่ 19 นะครับ จะเป็น Oddish นะครับ Double Stardust นี่สำหรับการจับ โอ้โห วันนี้ผมต้องเล่นละ วันที่ 19 เนี่ย ใครอยากได้ dust ก็ต้องออกมาจับนะ dust คูณ2นะครับ แล้วก็วันที่ 26 ครับ เชอรีมนะครับ ร่างซันชายนะฮะ ตัวนี้ PVP ได้นะครับ ผมชอบใช้ด้วยนะครับ ในลีก1,500นะฮะ ก็จะได้ Double XP จากการจับนะฮะ ได้ XP 2 เท่านั่นเองนะครับ แล้วก็ Upcoming Event ครับ จะเป็น Community Day นะครับ ชื่ออะไรนะสตัฟฟูวะ เจ้าหมีเนี่ยนะฮะวันที่ 23 นะ เมษา แล้วก็จะปรับเปลี่ยนเวลาด้วยเดี๋ยวรายละเอียดเรามาคุยกันนะครับ เวลาในการเล่นจะลดน้อยลงนะฮะ Community Day จะเหลือแค่ 3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตั๋วตีบอสระยะไกลนะฮะ ซื้อได้ในราคา1โปเกคอยจะซื้อได้ทุกวันจันทร์นะฮะจันทร์ที่ 4 วันจันทร์ที่ 11 วันจันทร์ที่ 18 วันจันทร์ที่ 25 นะครับ แล้ววันที่ 1 นะฮะ จะมีกิจกรรม April Fool Day นะฮะ ซึ่งยังไม่รู้ว่ามีกิจกรรมอะไรนะฮะ เป็นกิจกรรมลึกลับ นี่ นะฮะ อาจจะมีของดีของเด่นก็ได้ อันนี้ไม่รู้ นะครับ ก็มาคอยติดตามเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็น่าจะประกาศแหละครับ นะฮะ ซึ่งวัน April Fool Day นี่เป็นเหมือนจุดกำเนิดให้โปเกมอนโกด้วยนะ แล้วผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็วันที่ 3 ถึงวันที่ 7 นะครับ แก๊งล็อกเก็ตจะมามากขึ้นนะครับผม แล้วก็ วันที่ 12 ถึง 18 นะครับ ก็เหมือนจะมีกิจกรรมเหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่รู้อะไรนะฮะ กิจกรรมฤดูใบไม้ผลินะฮะ แล้ววันที่ 20 ถึงวันที่ 25 ก็มีกิจกรรมเช่นกันนะฮะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะมีตัวอะไรใหม่มาหรือเปล่านะฮะ คือตอนนี้กิจกรรมทั้งหมดเนี่ยยังไม่ประกาศนะครับ จะประกาศแค่พวกบอสนะครับ ตัวที่น่าตีกันเนี่ยฮะ เดี๋ยวรู้สึกจะมีเป็นบอส3ดาวมั้งฮะ มารุวักอาโรล่า ตัวนี้ผมยังไม่แน่ใจเดี๋ยวไปหาข้อมูล นะฮะแลนโดลอสน่าตีครับ นี่ แล้วก็สปอตไลท์อาร์2ตัวนี้ โอ้จริงๆน่าเก็บทั้งหมดเลยนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวรายละเอียดส่วนอื่นๆค่อยมาว่ากันนะฮะ อันนี้บอกในส่วนของตรงนี้ไว้ก่อน นะครับ ว่าจะมีบอสใหม่อะไรมายังไงนะครับ โอเคสำหรับคลิปสั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ